ควันหลงชาวเน็ตไปส่องชุดบิ๊กโจ๊กค่ะ
อื ม
คือเป็นคือน่ารักแหละเอาน่ารักแหละ
น่ารัก
ด้วยเสื้อยืดด้วยกางเกงด้วยอะไรที่ก็แล้วแต่ท่านก็ใส่ออกมาไม่ทันจริงๆ แล้วชาวเน็ตก็สงสัยว่าท่านใส่ถุงเท้านอนด้วยเหรอ
มันเป็น
ใช่พี่ก็ใส่ถุงเท้านอน
สร้างความอบอุ่นไง
ใส่ถุงเท้าแล้วเสื้อใส่ไหม
มันอบอุ่นเสื้อใส่เสื้อแขนยาวเลยกางเกงใส่
กางเกง เหรอออกเพราะเปิดแอร์อะไรอย่างงี้
ใช่ มันมันสร้างความอบอุ่นคนคนส่วนใหญ่คนที่เป็นคนจีนคนอะไรเกาหลีเขาจะใส่ถุงเท้านอน
อ๋อ อืม
ให้ความอบอุ่นเท้าและอะไรสักอย่างนี้
ผมผมไม่ได้
พี่ใส่อยู่แบบนี้ไหม
ไม่ได้ผมได้เป็นวันพีซ
กางเกงอย่างเดียว
กางเกงในอย่างเดียว
ว้าว
และบ็อกเซอร์ก็ไม่ได้
เหรอ
ใช่
บ้านเธออยู่ไหนฉันไปนอนด้วยได้
มันอึดอัดใช่ไหม
ใช่ไม่บ็อกเซอร์ใช่ป่ะพอ
ไหม
อืม
มันหลวมๆแล้วมันถูไง
มันถูอะไร
นี่ ไม่บ้านอาร์ต
ถูกับขาเหรอถูกับขา
ถูกับขา มันก็เลยแบบ
อาร์ตบ้านอยู่ไหนอะฉันไปนอนด้วยเด็ก
ไม่ไม่เคยเคยอันนี้อันนี้
เรา
ฮะ
เล่าให้ฟัง
เรานอนบ้านเราดีเลย
เล่าให้ฟังเรื่องขำๆเคยเคยป่วยเคยป่วยแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลโรงพยาบาลมันต้องใส่ชุดนอนใช่ไหม
เออ อืม อืม
มันต้องใส่ชุดนอนแล้วเราก็ใส่เสื้อนอน
อ่า
แล้วเราก็แบบคือรู้แล้วแหละว่านอนไม่หลับแน่นอนก็ใส่พยายามใส่ชุดชุดโรงพยาบาลน่ะนอน
อืม อืม
ตื่นเช้ามาคือเหงื่อซกเลยเราอีกคืนหนึ่งเราก็เลยบอกบอกพยาบาลว่า
ถอดซะ อืม
พี่พยาบาลครับผมขอนอนถอดเสื้อได้ไหม
อ่า
อืม
เชิญคุณอาร์ตตามสบายเลยค่ะตอนเช้าให้เช็ดตัวให้ไหมคะนี่
โอ้ ยตายแล้ว ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง